ครับทีมช่างประสิทธิ์นะครับ
ของเราไงของเราอยู่ในรถเรามีของเราอ่ะ
สไปร์ MA นะครับ
ลูกทีมครับ นิรภัฏ เลิศสะอาด สไปรร์ MA เอาสิบห้าครับ ห้า
ชัดไหม
แค่ไหนเนี่ย
มีมีเรื่องบอกเลย
เออไม่ได้บอกเลยเนี่ย
ตอนแรกเนี่ยน้องอยู่กับพี่
เฮ้ยถ้าได้โอริยาเราไอ้บอกเลยบอกเลย
พี่โก้ พี่โก้ ไม่ได้เนี่ยตรงนี้ติดไม่ได้แน่ๆ แล้วปวด เอออะไร เอฟยูเอฟยูตรงวัดเนี่ยแล้วเดินย้อนมาทางมาทางตลาดผลไม้เลย ไม่ได้หรอก
เท่าไหร่เก้าโมงสิบโมง
นั่นแหละเขาบอกให้ทางแยก
มันจะไม่ไป
อะไรไม่ให้ผม
อ้าวเก้าโมงสิบโมงตอนแรกของผมไม่เหรอ
โอ้ยเนี่ย
เออ
ลงที่เล็กที่ฝั่งตรงข้ามเลยงานผม แล้วถ้าฝั่ง
ตอนแรกของผมก็หาบินอ่ะ
ถ้าฝั่งฝั่งเนี้ยติดได้ แต่ฝั่งเหนือไม่ได้
กูไม่น่าบอกเลยที่แอคชั่นไม่ดี
คุย แล้วก็กำกันทัน กำแรงทัน คุย โอ้เมียยังไม่เลิกงาน เมีย กินข้าว
รออยู่ครับพี่
แรง
เหี้ย
แรงที่ไหนวะเนี่ย
ยิงยิงซ้าย
เอ๊ะตัดกลางอ่ะยิงแสงก่อน เออแต่มัดหลุมดีๆนะ
ผ้าต้องไม่ขยับ
ดูก่อนดูก่อนมันยังไง
เรื่องถ่ายถึงไหนแล้วคิดว่า ถ่ายหมดยัง
เมื่อไหร่
ตอนแรกอะ
ขนาดนั้นไม่ต้องดู
อะไร อะไรอยู่นอก
ยังไง
แอร์อยู่นอก
ดูดิมัดยังไง โอเค
เมาแล้ว
ผมก็รู้ ผมก็รู้ลูกพี่ผม พี่ผมวันนี้
ผมสอนไปเอง
ครับ
ไม่มีหลุดหรอกวิน แต่ไม่แต่ว่าอะไร
แต่ส่วนมากจะแตกตลอด
เฮ้ยไหนเอาไปเนี่ยแล้วไปเนี้ย
เอาสไปห้อยไปบันไดเยอะไปบน
เมื่อก่อนผมทำไม่ไม่เราผมทำไม่รู้เดี๋ยวเอาสไปวางไว้แค่เนี่ยไฟนะไฟหลวง
แล้วเข้าไปยังไง
วางไว้แค่แล้วก็นั่งไป
เดี๋ยวนี้ถ้า
คือแล้วแต่มันมันล่มสายไม่ได้แล้วมันมีแค่ตรงนั้น
เดี๋ยวนี้เราจะเอาฮุกขึ้นไป
ขึ้นมาลอยน้ำ
แล้วต่อไปมันต้องตัดหลายรอบ
เกียร์ แล้วก็เอาลวดแขวนกับฮุก
ตัด
แล้วก็ไปข้างบนเลย
ตัด ที่แค่ตัดไม่ดีค่อยๆตั้งลงไปเรื่อยๆไม่ก็ปวดลงมาเรื่อย
มันจะยิ่งรีดแม่งจะยิ่งยาว
ไหนบอกครบหมดแล้ววะ
แล้ว
เดินสามรอบแล้ว
เหลืออะไร
เออ ไม่ต้องรู้ แล้วไม่ถึงหรอกยี่สิบ เก้า
อ้าวแล้ว
ตอนแรกเขาจะให้หัวหน้าทีมไปสอบที่ชลบุรีด้วย บอกว่าถ้าไปอ่ะถ้าหัวหน้าทีมไปมันจะเหลือทำงานเนี่ยทีเดียว ทีมทั้งมาทีมจะเหลือทีมเดียว
ก็เจ็ดคนอ่ะลูกทีมเจ็ดคนอ่ะที่ไปอ่ะใช่ป่ะมีผม
ยังไม่เหลืออะไรเลยนะ
มีผมมีปุ๊กมีแอ๊กมีอั๋น
งานมันเวลาผมไม่รับงานเลยเนาะ
เฮียบาง ปิดออฟฟิศแม่ง
เสีย
ขยับ
ไอ้เหี้ยแตกแล้วไม่ได้
รถจ่าลงรถบ้างไหม
ไม่ยิงยิงแต่ว่าอะไรนะ
เป็นอยู่แล้วอ่ะไปเป็นอยู่แล้ว
ไม่
เอาเลย
พวกเราเรื่องไปหรือเปล่า
ผมเหลือเอารอกับไป
ไป เดียวหลังท้ายกลางแล้วหนึ่งนะครับ
มันเป็นอยู่แล้วสบายไหว
เออเหี้ย
ต้องแนะนำที่ว่า
เราไป
ก็ให้ลูกทีมพูดแล้วเราก็พูดว่าเราหัวหน้าทีม ก็ลูกทีมชื่ออะไรแล้วก็หัวหน้าทีมชื่ออะไร
สอบอะไรก็ว่า
เสร็จได้ร่างกายได้ เสร็จได้อะ
อยู่แม่งอยู่สิบปีได้ จะรู้
เออเสียเขายาก
ใส่ไปไหมจ๊ะ
ไฟเหรอไฟหัวแรงหัวแรงเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ย
น่าจะสิบปีเกือบสิบปีแล้วล่ะ
เออผ่านยัง
มันอยู่นี่
เนี่ยต่อไปยัง อินดอร์ดอ
จะมีชุบเปียก
ตอบให้หมดเลย
ไม่ผ่าน
เคยใช้ออกเป็นมือรูดไหม
เขาบอกให้เราเป็นคอเยอะ
ได้กี่คลิปแล้วบ้าง
สาม
แลนแลนทำแล้วนะ
เหลืออะไรอีก
แลน ผมเหลือแลน
มันเหลือเมื่อกี้อย่างที่เนี่ย
มันมี
ทำ
outdoor indoor ตัดกลางสไป
ทำแล้ว
เฮ้ยแล้วก็หัวแดง
ทำแล้วนะ
สี่คลิปอ่ะ
แล้วก็แล้วก็อะไรนะเจาะ
outdoor indoor outdoor indoor มัน
เอาดอยดอ
เอา
รวมกัน
มันรวมกัน
เอาดอนเดียวอันเดียวกัน
เอารวมกัน
ก็สามคลิป
สามคลิป
สามใช่ไหม
แล้วก็เหลือ L สามคลิป
เดี๋ยวสามมันก็เจาะกำแพง
เอาสามไปเจาะกาแฟแล้วก็ตัวอุปกรณ์ เดี๋ยวไปทำคลิปจากกาแฟที่บ้านเองได้ไหม
ได้
ได้แล้ว
ทำได้ต้องหาอะไรลองให้แก้ออกเลยนะ
เออดูดฝุ่นอีกต้องดูดฝุ่นคนนึง
มันทำได้แล้วไปเจาะกาแฟที่บ้านได้
เขาเขาต้องเอาเทปใช่ไหมเอาเทปแปะตรงนี้แปะสี่เหลี่ยมแปะ
แล้วเอาสามเขาทำยังไง
เอาทานบอกถ้าจะหา
สี่เหลี่ยม
แล้วก็เอาถุง
เจาะบ้านถนนไหม
แล้วก็ถุงถุงรอง
มีแรงเจาะแม่ปูน แล้ว
เวลาเวลาคุณดูก็ต้องอย่าเกินที่เราแปะเรียมว่า
ถนนมาปูนถนนมาเจาะ
แล้วก็
ยังไม่เสร็จอีกเลย
อีกคนที่เจาะอีกลูกลูกทีมก็ดูดฝุ่น
ทำอีกรอบหนึ่ง
ทำไม
ต่อเลย
เอาไอ้ตัวไฟฉายวะส่องไป
ตัวนี่นะได้เดียว
เรียบร้อยเลย
แล้วมันสอบ
ว่าไม่แหลม
เจอ
สอบที่นั่นของ
ฮะ
เยอะร้อนบอก
เยอะ
ตัวแล้วเจาะเยอะอยู่
แต่คนกูสอบอ่ะทำไม่เป็นสักคนนะบอกว่า
อันไหน
ตอนตอนมันเองมันก็ต้องสอบขึ้นมาเพิ่มเพิ่ม ผมก็ไปนั่งทำสายมันมันเป็น
ไอ้เหี้ย รู้แหละ
ไปนั่งสอบให้ ก็อยู่ข้างหลังแอร์บีอยู่นะ กูลืม
แม่งลืมถ่ายเป็นไรอีกแล้ว
และ ปั่นไฟฟ้ามึงอ่ะที่มึงสอบรอบนั้นอ่ะเราถ่าย
ต่อไปเราทำสายแลนหนึ่ง
มาใหม่แล้วมามั้ง นี่แหละ เรามาใหม่ได้ไหม
บริการแม็กซ์ไม่ออก
เพราะว่าเพราะว่ารูปที่ถ่ายลงนั่นน่ะมันหมดอายุแล้ว
แสง
เราแล้วคือ
นะ
แล้วมันทำมากี่ปีแล้ว
ไม่ไรบอสสัญญาไม่ได้
ใช่อ่ะ แล้วจะห้าปีแล้วเหรอวะ ได้แล้วก็กี่ปีใช่แล้วห้าปีอ่ะรี
ก็ เอาไปใช้แล้ว
ก็มันเข้าหลังนี่
เนี่ยผมเพิ่งรีใหม่ไงเพราะ
ได้
สี่สิบกว่านะ
ก็เนี่ยทั้งหมดอะประมาณกี่ปี
ไฟด่าหัวผู้ตายแน่
นี่มันไม่สิบปีแล้วเหรอวะ
แดงหลวงก็ แดง
ปากกาทำความสะอาด
เป็นทหารหายไปสองปี
ก็ไอ้เนี่ยมันก็มาได้เลยพี่
ขอ
กูทำตอนเย็น
ขอ
ทำความสะอาด
นะ
ครับแม่
ไปมือด้วย
ขอแรงหน่อย
แล้วก็ออก
คนนี้ใช้เป็น
ก็เราทำเนี่ยกี่ปีวะกี่ปีสิบปีได้ยัง
เออจบละ มาเสร็จแล้วจบละ
ไม่รู้รู้แต่พูดเล็กไล่ออกไปแล้วไง
ที่ดีเลย
ไม่ตอบให้ด้วยนะ ให้
และ
รู้บอกกูตอบนะ
และ
ลูกบอก
งบก่อนครับ
ไปดิ ก็ไปแน่ ส่วนยัง
แกเอา
แล้ว
แกเอาดู
ได้ ฮะ
แล้วผม
มันมีแน่มันมันสามารถไปรอบหนึ่งแล้วมันไม่
ที่ฟังไหนอ่ะ ขายไปหมื่นห้าแล้วก็ มาซื้อไปอีกสามตัวอีกหมื่น
ค่าจ้างทำอะไรรู้ป่ะ
จ้างให้เขาวิ่งสิบรอบ
ที่ไหนที่เจออ่ะ ไม่เจออะไร มีกระปุกแอลกอฮอล์เยอะแยะ
ไอ้เหี้ยยิงตั้งนานเหี้ยไอ้โดนไปไอ้เหี้ย
แล้วอีกฝั่ง
ที่ไหนได้อุทิศายิงแต่ไม่ออก
จะเริ่มต้องบอก
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านน่าจะมี
ให้ถึงทีมฟ้าไปไหนวะ
เดี๋ยวหาครีมอยู่ครีมหาย
ทีมอะไรอ่ะ
อยู่ในอัน
ทีมอะไรอ่ะ
ไอ้ที่อ่ะ
ทีมฟ้าว่ะ
มึงกับคนถือไปไอ้เหี้ยคนนั้นกูอีกตัด
ทีมอะไร ทีมอะไรอ่ะ ทีมไว้กูครบไม่ใช่เหรอ
คุณโทรถามบอยที่เห็นไหม ช่างมึงเรื่องของเขาไปปัญหาของเราอะ
ถ้าเข้าถูกเลขนะ
กระปุกแอลกอฮอล์
กระปุกกระปุกกดอ่ะ
เออ
กระปุกกด
มันเคยมีเยอะทิ้งอยู่ข้างในอ่ะแต่กูไม่รู้อยู่ตรงไหนมัน
พอมันเหนียวกันเพื่อสมัยอ่ะ
หกเก้าหกดำไหมมันจะพูดอะไร
กระปุกกดไง
คนกดลงมาขาวเขียวน้ำเงิน
ตัวแต่กูก็
จะเพื่อล่างกับผม
เขาไม่ฉีดไม่ฉีดเข้าออกเลย
ไม่
ไม่ต้อง
ไม่ได้เช็ดแอลกอฮอล์ไม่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 กระดาษเช็ดใส่เช็ดเลยล้างทิ้งเลย
ขาวน้ำตาลน้ำตาลไม่ได้
ไม่ใช่กระดาษดูทิ้ง
ไป
ก็เห็นทำกันทุกคนก็ไม่มีใครใช้ทุกคนเลย
ต้องใช้คลิปเครื่องใครถ่ายอ่ะ ว่าใช้เครื่องใครถ่าย
ต้องเธอดิ
ต้องกูทำไมอ่ะ
เธอต้องมานั่นด้วยเธอต้องสไปร์ด้วยสไปร์กันคนละหัว
รู้แล้วมันยังไม่พร้อมเลยพร้อมยัง
เอาหลบดิเสือกนะมึงอ่ะ
ไม่ เห็นในคลิปอ่ะไม่มี
เอา เอาเครื่องพี่บ้าสถ่ายให้หน่อย
ไม่มีใครใช้
เอาเบียร์หลบเบียร์หลบ
ไม่มีลูกเล่นอยู่ สั้นไหม
ไม่มีใครใช้กระดาษรูปสาย
เออใช่
นิ้วด้วยด้วย
เดี๋ยวร่างไล่แก้กันใหม่พรุ่งนี้
เอาเงี้ย
แล้วถ่ายไงอ่ะ
เอาดอยดอกกัน
ให้ ใช่เอาไปก่อนสายกี่เมตร อย่าลืมเผื่อสติ๊กด้วยเด้อ
แล้วโก
หัวหน้าทีมแนะนำก่อนแล้วก็บอกว่าเล่นทีมต่อลูกทีมชื่ออะไร
สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บโฮ
อย่าให้เกินปีละยี่สิบนาที
แม็กโดนแบนไปเลย
โดนแบนไปเลยอ่ะ
โดนแบนก็ไม่ถูก
ไอ้นี่ว่ะ มันไม่ผิดอ่ะแค่เต้น
ผิดกูว่าผิด
มีดาวขาว
ผิด
เขมรมาเต้นในไทยไม่เห็น
ตะกะ ตะกะ
ไอ้ไอ้เขมรมาเต้นในไทยไม่เห็นผิดเลย ใช่ป่ะ
นะมันจะลงยุบก่อนดิ
โยกย้ายแต่ละพวกกันไปมา
นะ
เรื่องอย่างเงี้ย